สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับคลิปไม่ตัดต่อโรมขย่มผู้มีอำนาจปมหุ้น ไอ ที วี ก้าวไกลแถลงขบวนการเบื้องหลัง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายรังสิมันต์โรมซึ่งเป็นโฆษกพรรคก้าวไกล รังสิมันต์ให้สัมภาษณ์กรณีการถือหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค รังสิมันต์บอกว่าอย่างนี้ครับ ข้อความในบันทึกการประชุมเนี่ยไม่ตรงกับวิดีโอการประชุมที่ถูกบันทึกเอาไว้ รังสิมันต์เนี่ยยืนยันนะครับว่าเทปนี้ไม่มีการตัดต่อ แล้วก็เชื่อมั่นในฐาปนีเอียดศรีชัยซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสามมิติ คิดว่า ตัดต่อไปทางช่องสามหรือว่าตัวนางสาวฐาปนีเนี่ยก็ไม่ได้อะไรหรอกครับการรายงานข่าวต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับ ผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รวมถึงผู้บริหาร ไอ ที วี เนี่ยก็ต้องออกมาชี้แจงด้วยเพราะว่าการปลอมแปลงบันทึกการประชุมเนี่ยจะมีความผิดทางพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนรวมถึงขบวนการทางการเมืองที่มีความรุนแรงด้านข้อกฎหมาย พยายามจะคืนชีพ ไอ ที วี มาทำลายกันทางการเมืองก็ต้องชี้แจงอยู่แล้วนะครับ ส่วนกรณีของนายนิกแสงสิรินาวินซึ่งเคยอยู่กับพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ไปลงสมัครสสในนามพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้ รังสิมันต์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่รู้ว่านายมิกเนี่ยมีเจตนาอะไรที่ไปชี้แจงอย่างนั้นนะครับ แต่การนำเสนอเมื่อคืนเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ฝากไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งเอาผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกับนายพิธาด้วยเรื่องนี้ว่ากันในศาลนะครับพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองขอให้ผู้มีอำนาจเนี่ยอย่าทำให้กระบวนการทางประชาธิปไตยแย่ไปกว่านี้เลยครับ